ตอนนี้เข้ามาที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเสียงลี เข้ามาจากถนนใหญ่ก็ไม่ใช่ถนนใหญ่ถนนเล็กก็เป็นถนนก็เข้ามาได้อุทยานเสียคนละ ห้าพัน ไม่ใช่ห้าพันห้าหมื่นกีบหรือแปดสิบบาท ขับเข้าไปอีกสามกิโลนี่ขับมาไม่ได้กิโลเดียว ปรากฏรถพี่หอย เอ่อเสีย จอดถ่ายรูปกันพอจอดถ่ายรูปเสร็จกำลังจะไปต่อ รถสตาร์ทไม่ติดละ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดเข็นยังไงก็ไม่ติดอันนี้รถพี่หอยจอดอยู่นี่ พี่หอยเอารถผมไปตามช่างข้างนอก เมื่อกี้ผ่านร้าน ประมาณผ่านมาสัก ห้ากิโลได้มั้งร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ข้างนอกมีกำลังไปตามช่างมา ก็อยู่คนเดียวในป่าเงียบสงบ เงียบสงบ อากาศกำลังเย็นสบายไม่ร้อนไม่หนาว ป่าไม้สูงมาก มีข้างในมีที่พักด้วยมีแคมป์มันเป็นแคมปิ้งมีเต็นท์มีอะไร ว่าจะนอนคืนนี้เดี๋ยวรอดูก่อน ซ่อมรถแล้วรถเป็นไงบ้าง
เช็คปั๊มติ๊ก เดี๋ยวช่างบอกว่า เปลี่ยนได้ รับประกันบ่ต้องกลับไปส่งแล้วไปอ้อมประเทศก็ได้แบบนี้ <laughs> อยากเป็นคนเวียดงั้นอยากได้เมียเวียดนั่นแหล้วภาษาเวียดงามเนาะ เปลี่ยนปั๊มใหม่ก็บ่ต้องเอาไปคืนแล้วไปต่อแล้วบัดนี้
สายแล้ว
ใช่
วัดแรงต้องวัดแรงดันไหมไม่ต้องแล้วเนาะ
ไม่ต้องพุ่งขนาดนี้เนาะ พุ่งปี๊ดๆ โอ้ยน้ำแรงเหมือนช่างเลย
นี่
ขึ้นปี๊ดอืม
แรงดี
ขึ้นแล้วขึ้นหมุนแล้ว
เหมือนเดิม คนอยู่เต็มใจเธอ เจ็บจนไม่เหลือทางเดิน
กาแฟแก้วแรกเนี่ยสองสามวัน
ใจ
ที่บัวลพา
ที่เธอมอบให้ว่ารักแท้ไม่มีจริง
อยู่ในหุบเขาเลยนะเนี่ย พี่เอี่ยมสลบอยู่ตอนนี้ บรรยากาศ ที่พัก ตอนนี้เวลาห้าโมงสี่สิบเจ็ดนาที ในหุบเขา บัวลพาไอซูซี่ ไอซูซี่ ทำไร ซูซี่ ซูซี่ทำไร ซูซี่ทำไร ชื่อ ซูซี่ครับ เสร็จ ไอซูซี่ ซูซี่ซูซี่ตายเลยซูซี่ทำไรซูซี่ทำไร อืม อ่ะ ที่พักเป็นอยู่ตรงนู้น วินเทจมากที่พัก ไอซูซี่มันมาแล้ว ไอซูซี่มันมาแล้ว ที่พักวินเทจมาก คลาสสิกเก่า สบาย นอนเต็นท์ฟินแน่เลย เหงานะดู